อีกรอบนะน้องสโนไวท์เป็นลูกของ
โก้เมืองเพชร
เจ้า เจ้าโก้เมืองเพชรแล้วแม่ล่ะ
แม่สายสายสายแล้วไม่รู้
อ๋อแสดงว่าเราไปรับจากไอ้น้องน้องสโนไวท์เนี่ย
ของของเสียของพ่อใหญ่แหล่
ของพ่อใหญ่แหล่
เออ ของพี่
แสดงว่าน้องสโนไวท์ไม่ได้เกิดจากที่คอก
แม่น
นี้เราไปรับมา
แม่นแม่น
อ๋อ แต่จะไม่ถามว่าเราไปรับมาเท่าไหร่นะคะ
เออครับครับ
จ้ะอันนี้ก็คือ
ไม่รับไม่รับไม่บอก
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องส่วนตัว
กองตัวตัวตัว
จะเรื่องของส่วนตัว
เออ
ถ้าพี่น้องอยากรู้เรื่องราว
ของของ
ข่าวสารอะไรยังไงก็
ของเสียตีเอียว
จะก็ต้องสื่อสารหาเสียเอี่ยวอย่างเดียว
อ่าแม่น
ใช่
ของตีเอียวอย่างเดียวครับเพราะผมเป็นผู้เลี้ยงอย่างเดียว
จะเป็นคือน้าศักดิ์เป็นคนเลี้ยง
แม่น
เป็นคนเลี้ยงเป็นคนดูแลเป็นคน
ดูแล
อ่า support ทุกอย่างในเกี่ยวกับน้องๆที่เขาวิ่งเล่นตามสนามตอนนี้
แม่นแม่นแม่น ครับ ครับครับ
พี่น้องจ๋าสาวอุ้ยกับสีว่าแบบ ทั้งไทยแน่ทั้งลาวแน่ทั้งตกแน่
เออ สารพัด
สารพัด
เออ
เพราะว่าสาวสาวอุ้ยกับสิเป็นคนอีสาน
อืม
แต่น้าศักดิ์จะเป็นคนที่ไหนนะคะ
คนภาคภาคกลางครับ
เป็นคนภาคกลางก็เลยแบบสื่อสารทั้งอีสานทั้งภาคกลาง
แม่น แม่น
ขั้นสิว่าลาวกับบ่กับบ่เครียดเด้ วันนี้เราก็จะมาสองช่องสามช่อง
เออ
อีสานรีวิว ตอนนี้ก็คืออยู่บรรเลงกับไอ้กองยาว แต่สาวอุ้ยจะมากับพี่พลจ้าพี่พลช่องอะไรนะคะ
พี่โทนอีสานมนาพาเลาะครับ
อ่า อีสานบ้านนาพะเลาะ
บ่าวโทนคนโก้ครับ อีสานมนาพาเลาะ
จ้ะ
มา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 
พี่โทนพี่โทนหรือพี่พลเกาะ
พี่โทนครับพี่โทน
พี่โทน โอเค
บาโทน
บ่าวโทนจ้ะพี่น้องกับสิคุณหนาคุณตาเพราะว่าพี่เขาช่องใหญ่มาก
ไม่ไม่ครับช่องเล็กๆครับ
อุ้ยอย่าว่าเลย พี่เขาถ่อมตัวเฉยๆ โอ้ยดูสาวๆดูสาวๆสาวๆสวยมาก เดี๋ยวจะเดี๋ยวเดี๋ยวจะเจาะเจาะชื่อ
วันศุกร์ครับ
ตัวตัวนี้ชื่ออะไรนะคะนะศักดิ์
น้องวันศุกร์
น้องวัตถุ
น้องวันศุกร์วันศุกร์
อ๋อ น้องวันศุกร์แหนนี่
แม่น
เสียงดนตรีมันหงำหูแล้วทีนี้
เออ
น้องวันศุกร์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ได้ ตอนนี้สามปี
สามปี
กว่าๆเนี่ยครับ
ให้ให้ลูกกี่ตัวแล้วคะนาศักดิ์
ทำอะไร ตอนนี้กำลังท้องอยู่ครับ
กำลังท้องอยู่โอ้
เพราะมันได้แกนแชมป์มามันมันไปเชียงรายเชียงใหม่
อ๋อ ไปแกรนด์แชมป์มาอยู่ที่เชียงราย
เชียงใหม่
อ๋อ เชียงใหม่
เออ
อ่ะ ไปได้แกรนด์แชมป์ที่เชียงใหม่
แม่น
สามสามปี
ครับสามปี
ดูดูดูน้องๆเขารักพ่อมากเลย พ่อยืนที่ไหนน้องๆเขามาหมดเลยตอนนี้ แล้วแล้วแล้วตัวถัดไปล่ะคะ ตัวนี้
ตัวนี้น้องบ้านจันทร์ครับ
ตัวนี้ น้องวันจันทร์
แม่นนี่แม่กรีน
อ่า
แม่กรีน
แม่กรีน
แม่กรีนของลูกของลูกของวสุกร์เอ้ยแม่ของวสุกร์น้องของ
อ๋อ แม่ แม่กรีนเป็นแม่ของน้องวันศุกร์
แม่น วันศุกร์ แม่แม่วันศุกร์
เป็นแม่ของน้องวันศุกร์ตัวนี้
แม่น นี่ก็ปานปานจันแม่ลูกของวันศุกร์เหมือนกันครับ
อ๋อ ปานจันทร์อ่า แสดงว่าน้องสามสี่ตัวนี้ก็คือน้อง
ครับ
เป็นเป็นลูกของ
แม่กินหมด
แม่กิน แม่กินคือตัวนี้นะพี่น้อง
แม่น ครับแม่แม่กินให้ตรงให้
นี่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  แม่กินตัวนี้จ้ะแม่กินตัวนี้
ครับ
โอเคจ้ะแม่กินตัวนี้นะ
นี่ครับ
คือเลี้ยงยังไงนะสักแบบไซส์ใหญ่ size big มาก
เออก็ธรรมดาครับ เลี้ยงนี่ครับ
ปล่อยทุ่งด้วย
แม่น
เราจะมีอาหารเสริมอย่างเช่น
ก็ ไอหนึ่งก็ก็ลำก็เบนตาโกใช่ไหมครับก็จิ๋วเล็ก
อ๋อจะเป็นอาเป็นอาหารเสริม
ครับนิดหน่อย
สำหรับสำหรับวัวควายเราที่เราเลี้ยงเนาะ
ครับ ครับ
ตอนนี้ในในฟาร์มของเสี่ยเอี่ยวเรามีทั้งหมดกี่ตัวคะนะ
ตอนนี้ตอนตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าตัวครับ
คะศัก ยี่สิบกว่าตัวทั้ง
ผู้
ตัวผู้ตัวเมีย
เมียครับดู
ตัวเล็กตัวน้อยตัวอ่อนทุกทุกตัวคือยี่สิบกว่าตัวพี่น้องจ๋าถ้าใครอยากจะมาหาเสี่ยเอี่ยว
ครับ ครับ แม่
หรืออยากจะมาเยี่ยมชมฟาร์มก็ได้ที่ลูกทุ่งฟาร์มหนองบัวลำภูควายงามควายงามเมืองเมืองหนองบัวลำภูเนาะจ้ะ
แม่ มาลูกทุ่งฟาร์มอะไรครับ แม่ แม่น
คือ
พอ
สวยงามมาก
พอตอนนี้ก็ก็อยู่กับเสี่ยเอี่ยวมาสิบกว่าปีแล้วครับ
โอ้น้าศักดิ์มาอยู่กับเสี่ยเอี่ยวสิบกว่าปีแล้ว
เออคือ คือดูแลเขาตลอดครับ ที่ออกไปไหนก็ไม่เคยว่า ให้ควายผอมสักที
โอ้ยอ้วนมากอ้วนบึกเลยพี่น้องจ๋า
เออ
แล้วตอนนี้ อุ้ยสังเกตเห็นเนาะ มันจะมีควายแคะตัวหนึ่ง
<laughs>
มีควายแคะตัวหนึ่งนำนำเข้ามาในฟาร์มนานหรือยังคะ
ตอนนี้ประมาณสี่ฮะจนมีลูกแล้วครับ
มีลูกแล้ว
ออกคลอดแล้ว
คลอดแล้ว อ่านำ
ข้าวเหนียว
ชื่อข้าวเหนียว
แม่น
นำเข้ามาประมาณกี่เดือนแล้วคะ
ประมาณสามสี่เดือนนี้สี่สี่ห้าเดือนนี้ครับ
สามสี่เดือน
ประมาณนี้ครับ
เยี่ยมเยี่ยมราคาได้ไหมคะ
ผมผมไม่ทราบผมไม่ทราบครับ
โอ้ไม่ทราบไม่ทราบกับเสี่ยเอียวเนาะ
ไม่ทราบครับ แม่น
อ่า ถ้าถ้าใครสนใจหรือยังไงก็ต้องติดต่อสอบถามกับเสี่ยเอียวมากกว่า
นั่น เออ เออครับ
เพราะว่าเสี่ยเอียวจะเป็น
ครับ เป็นเจ้าของฟาร์มครับ
เจ้าของ เจ้าของฟาร์ม
เพราะผมเป็นแค่
คนเลี้ยง
ดูเลี้ยงเลี้ยงดูแล
คนเลี้ยงคนดูแล
ครับ
คนแบบดูแลคอย support ทุกอย่างในเรื่องฟาร์มเป็นคนอยู่เบื้องหลัง
เออ ครับ แม่น
พี่น้องจ๋านี่จะขอ
นี่
นี่คือน้าศักดิ์นะคะน้าศักดิ์ใจดีอารมณ์ดี อ่า นี่น้าศักดิ์คือคือแบบ
ปั้นมาคักแล้วเออปั้นปั้นมาคักแล้ว
สุดยอดสุดยอดมากในการดูแล ดูแลควายในฟาร์มของเสี่ยเอี่ยวของของเจ๊เจ๊บุ้งเนาะค่ะ อาจจะเห็นแวบๆหนุ่มลอยยางไปหัน คือพี่โทนนะจ๊ะพี่โทน พี่โทนจะเป็นอยู่อีกช่องหนึ่งคือ อ่า อีสานพาเลาะจ้ะ แต่ก่อนน่ะ คือไปเห็นเห็นเห็นพี่โทนอยู่ทุกทุกสนาม แต่บ่เคยได้สัมภาษณ์บ่เคยได้เว้าบ่เคยได้คุยกันเด้กับพี่โทน
นี่น้องวันศุกร์น้องวันศุกร์เข้ามานี่นะ
อ๋อตัวตัวตัวที่เดินมากลางๆใช่ไหมจ๊ะ
อ่าครับครับครับ แม่นแม่นแม่น
อ๋อ
สูงร้อยหกสิบกว่าครับ
ร้อยหกสิบกว่า
แม่นี่นี่
ที่ยืนยืนอยู่ข้างหน้าตรงนี้เนาะ
นะครับ ครับ
ตรงนี้
แม่น
จะตรงนี้
ทองเขาดิน
ท้องเขาดินอยู่ใช่ไหม
แม่น
แล้วแล้วตัวไหนที่ท้องเขาดินบ้างคะน้าศักดิ์
ทองเขาดินมีอยู่ตัวเดียวครับ
มีมีมีแค่น้อง
วันศุกร์ครับ
วันศุกร์
ผมจะให้แก้เขา
อ๋อ
ผมบอกกับเจเหี่ยวว่า เอาแก้แก้เขาให้แน่
จ้ะ
ผมว่า เออ ก็แก้แก้เขาผมจะปั้นเอง
อ๋อแต่แต่น้องเขาโครงเขาสวยอยู่แล้วน้องวันศุกร์แต่ถ้าได้โครงเขาที่ใหญ่
แม่น ใหญ่
หนาขึ้นมามันก็จะ balance กัน
มันอ่ามัน
อ่า มันจะจะ balance แล้วก็จะคอย
ไม่
support กันเพิ่มขึ้นอีก
อ่าครับครับมันจะสูงขึ้นอีกหน่อยครับ
เพราะว่า ตอนนี้น้องวันศุกร์ท้องได้กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้ได้สี่เดือนครับ
สี่เดือนแล้วนะศักดิ์ใจลึกๆนะศักดิ์น่ะ อยากจะได้ตัวผู้หรือตัวเมีย
หน้าต่างในตัวเมียครับ
อยากได้ตัวเมียเพื่อจะได้พัฒนาต่อใช่ไหม
แมน แมนครับ
นี่เดี๋ยวเราเราจะรอติดตามต่อไปอีกประมาณหกเดือน
ปิด ครับอีกหกเดือนครับ
อีกหกเดือนเราจะรู้เลย น้อยนักน้อยหนาพี่น้องจ๋าที่เราจะได้มาชมบรรยากาศที่น้าศักดิ์ปล่อยเลี้ยงตามทุ่งแบบนี้ แล้วสาวอุ้ยครั้งแรกที่ได้มาเยี่ยมชมฟาร์มของเสี่ยเอี่ยวด้วย
เหี่ยว
ถามว่าปลื้มไหมปลื้มปลื้มปลื้มมาก แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสาวอุ้ยขอฝากก่อนว่า อ่าคิดถึง อ่าเจ๊นง หรือยายนงกระตาหมากไง
ครับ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 
จ้ากระตาหมากไง
ครับ
เราติดต่อไป ติดต่อไปว่าอ่า ติดต่อเบอร์นี้หาเสี่ยเอี่ยวในเด้อ
อืม
พี่น้องจ๋าก็เลยได้มาเล่นมาเล่นกองยาวให้ก็เลยได้มาถ่ายชมไปคลิป คลิปบรรยากาศ ตื่นเต้นโมเมนต์อย่างได้ตื่นเต้นนะก็ดีใจจ้าดีใจว่าได้มาชมฟาร์มเต็มเต็มอิ่มมากมื้อนี้ก็สิมีเสียงเสียงดนตรีกลองยาว คือเขามาเล่นกลองยาวแต่สาวอุ้ยแวบมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้ชม อยู่กับน้าศักดิ์วันนี้
เป็นผู้ดูแลครับ
จ้า
ดูแล
น้าศักดิ์เป็นผู้ดูแลอยู่
ของ ของเสี่ยเอี่ยว
ของเสี่ยเอียวอยู่มานานเท่าไหร่นะคะ
นะครับ
ทวนอีกรอบนึงค่ะ
เกือบเกือบเกือบสิบปีแล้วครับ
เกือบสิบปีแล้ว
ครับ
แต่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 จังที่สาวอุ้ยพาพี่น้องเข้าไปไอเที่ยวงานประกวดต่าง ๆ ก็จะเห็นน้าศักดิ์เห็นน้าศักดิ์บ่อยมาก
ครับ ครับครับ
แต่ไม่ค่อยจะไปสัมภาษณ์ ไม่ค่อยจะไปคุกคีเพราะว่า
แม่นเพราะเพราะ เพราะคุกคีกับควายครับ
เพราะว่าเพราะว่ารู้เลยว่าการเข้าสนามจะไม่แตกต่างกันกับสาวอุ้ยพานลูกๆไปแข่งกองยาว
เพราะห่วงควาย เออ เออ ครับครับ
มันจะหนึ่งมีความกดดัน
เออก็แม่น
สองคืออยาก support
ก็ความห่วงควายครับ
จากความ support ให้กับ
เออ ควาย
ควาย
เหลือตนไม่เคยอยากจะนี่ทิ้งควายนะครับ
จ้ะ
เพราะฮักฮักฮักควายครับ
ฮักควายมาก
แม่น
เหมือนกับเขาเป็นชีวิตหนึ่งในครอบครัวของเรา
เออ แม่น
เราก็อยากจะป้อนหญ้าป้อนน้ำอยากให้เขาอารมณ์ดีเวลาก่อนจะลงสนามประกวด
แม่น ครับ ครับ
จ้ะก็เหมือนกับสาวอุ้ยที่พาลูกไปประกวดกลองยาว อยากให้เขากินอิ่ม อยากให้เขาพักผ่อนให้เยอะ
แม่น
ก่อนที่เขาจะลงสนามประกวด เขาจะได้มีมีมีกำลังใจแล้วก็มีอารมณ์ที่เบิกบาน
มี ครับ
จะประมาณนี้บ่บ่ลืนกันพี่น้องจ้า
แม่น
เอามื้อนี้ก็เลยได้แบบถือโอกาสพามาเยี่ยมชม เยี่ยมชมในในการเลี้ยง
ฟาร์มลูกทุ่งฟาร์มครับ
จ้าในในในการที่ว่าน้าศักดิ์เราปล่อยเลี้ยงแต่ละมื้อก็ก็จะเป็นเวลานี้
ครับ
จะเป็นเวลาประมาณบ่ายสอง
ครับ
จะบ่ายสองก็จะปะปล่อยน้องๆมามาเล่นน้ำเล่นขี้ตมกินหญ้าปล่อยแบบนี้ล่ะเราเวลาให้เอาเขาคอกนี่น้าศักดิ์เอาเขาคอกเวลาใดจ้ะ
เออ แล้วแต่ครับฝนก็แล้วแต่ฝนตกไม่ตก
แล้วแล้วแล้วแต่เขา
ก็ฝนมืดฟ้าฟ้าร้องนี่ก็อันตรายที่สุด
อ๋อ จ้ะ
ฟ้าร้องนี่ผมผมจะรีบรีบไล่เขาเข้าคอกเลย
อ๋อ ถ้าเวลามีครึ้มฟ้าครึ้มฝนหรือมีฟ้าร้องเราก็ต้องรีบเอาเข้าคอก
ครับ แม่น ครับ
เอาเข้าคอกเสร็จเราก็ต้องเอา
อา
อัดหญ้าอัดอาหารในคอก
ครับครับเพราะผมเตรียมหมดแล้วครับ
อ๋อ
ผมเตรียมหมดแล้ว
เกียมเกียมไว้ก่อน
ครับเตรียมไว้ก่อนเลย
เกียมไว้ก่อนแล้วก่อนจะเอาน้องๆเข้าคอก
ก่อนจะจะนอนเขาเขาเตรียมไว้หมดแล้วครับ
โอเค คือบรรยากาศมัน
เพราะเขาเขาไว้ใจได้แล้ว เจ๊เอี่ยวเขาไม่สนใจนะครับ
อืม แล้วแล้วแล้วมีมีโปรแกรมที่จะไปประกวดที่ไหนอีกไหมคะ ช่วง
ตอนนี้
เดือนหน้าหรือเดือนต่อไป
ตอนนี้วันที่ยี่วันที่หกว่าเสี่ยเอี่ยวว่าจะไปนครสวรรค์ครับ
ไปนครสวรรค์
แม่น
ก็คือส่งมอบสโนไวท์ด้วย
สโนสโน บ่อเออแผ่นดินครับ
อ๋ออ๋ออ๋อขอโทษค่ะพี่น้องจ๋าขอโทษขอโทษสาวอุ้ยพูดผิด ก็คือจะเอาเจ้าแผ่นดินไปส่งมอบที่นครสวรรค์
ไป เนอะ ครับ
อ่าโอเคจ้า น้องสโนไวท์คือเราจะกักไว้ก่อน ใช่ไหมคะ
ก็ ครับครับ
กักไว้ก่อน น้องสโนไวท์สวยน่ารักมากพี่น้องจ๋าอยากให้มาเห็นตัวจริง
ตอน ตอนตอนนี้เขาเขาไม่เขาไม่เข้าฝูงนะครับเขารู้เขารู้ว่าคนไหนตัวตัวไหนผิดคนไหนไม่ผิดเขารู้เลย
อืม ก็คือน้องสโนไวท์ตัวตัวนี้นะคะ นี่ตัว
สิบ สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนตัวที่สาวอุ้ยซูมให้ดูนี่นี่นี่น้องเขาหันหน้ามาดูนี่คือน้องสโนไวท์นะคะ นี่
ครับ ได้แกรนด์แชมป์ครับ
ได้แกรนด์แชมป์ได้ถ้วยพระราชทานจาก อ่าสมเด็จพระเทพ
ครับ
จ้ะอายุสิบเอ็ดเดือน
แม่น
ที่สนามประกวดหนองบัวลำภู อัน สารภาพพี่น้องจ๋าสาวอุ้ยกสิมือบ่เที่ยงในจักหน่อยเพราะว่าเมาเหล้า
เออ
เมาเหล้าจากไสน้าศักดิ์เป็นคนมอมค่ะน้าศักดิ์เป็นคนมอมนี่เลย โอเคค่ะ วันนี้สาวอุ้ยและน้าศักดิ์ก็ขอขอบคุณ พี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟัง อ่า ช่องฮักเด้ออีสานชาแนลจ้ามื้อมื้อนี้สาวอุ้ยก็ได้มา เที่ยวชมฟาร์มของเสี่ยเอี่ยวของเจบุ้งจ้ะก็ขอบคุณน้าศักดิ์อีกรอบนึงจ้า
ครับครับ สวัสดีครับ